ว้าว แล้วมันจะเต็มแล้วทุกคน เยอะเกินไปวะนะ เรายังไม่เต็มยังไม่เต็มโอเคค่ะ ด้าพาทัวร์ Channel สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับน้องไอด้าอีกแล้วนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามน้องไอด้าก็อย่าลืมมากดเลยนะคะวันนี้เพื่อนๆเห็นอุปกรณ์พวกนี้เพื่อนๆคิดว่าน้องไอด้าจะทำอะไรคะน้องไอด้าจะทำนมเย็นนั่นเองตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านน้องไอด้าแบบว่าทำกินหลายครั้งแล้วนะคะแล้วว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินอากาศร้อนๆแบบเนี้ยเวลากินอ่ะชื่นใจแซ่บสุดๆไปเลยแล้วก็ฟินมากนะคะอย่างแรกนะคะนี่เราจะต้องเอานมนะคะเทใส่ลงไปนี้นะคะ เทให้หมดเลยนะคะ ทำนมเย็นนะคะน้องไอด้าทำหลายกินหลายครั้งแล้วนะคะ รสชาติอร่อยมากเดี๋ยวเราเทลงนมลงไปก่อน ให้หมดเลยนะคะ นี่ นี้ใช้นมรสอะไรก็ได้นะคะที่เป็นรสจืดนะคะนี่นมบัวแดงก็ได้นะคะนี่น้องไอด้าใช้นม อ๋อน้องไอด้าขอดูบัวแดงนะคะ โอเคตอนนี้นะคะหมดแล้ว ต่อไปนะคะเฮลซ์บลูบอย อึ๊บอึ๊บอึ๊บเดี๋ยวเรา ค่อยๆขึ้นมาก่อนโอ้โหนมเยอะมาก นี่ค่ะเทนี่ค่ะเฮลซ์บลูบอยเทใส่ลงไปก่อนนะคะ ก่อนต่อไปนะคะเอาช้อนโคงให้เข้ากัน นิด โอ้ทุกคนดูนี่ โอเค ทุกคนดูสีค่ะดูสี เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ อืม นี่หวานแล้วค่ะ หกนะคะเดี๋ยวเรา อืม โอเคทุกคนคะหวานแล้วนะคะเทใส่นี่นะคะ ฟังดูนี่ดูนี่ทุกคน ว้าว แล้วมันจะเต็มแล้วทุกคน เยอะเกินไปวะนะ เรายังไม่เต็มยังไม่เต็มโอเคค่ะยังเหลือยังเหลืออยู่เลยนะคะ ได้แล้วค่ะนมเย็นนะคะ ได้ลองชิมเลยนะคะ อืมอร่อยถ้ายังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะน้องไอด้าแนะนำว่า อร่อยสดชื่นนะคะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องไอด้าทำคลิปต่อๆไปนะคะบ๊ายบาย